ผ่านมาแล้ว สี่สิบห้า วันเต็มกับภารกิจเคลียร์พื้นที่ซากอาคารของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่ถล่มลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครได้ประกาศยุติการค้นหาอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะไม่พบผู้ติดค้างเพิ่มเติมในพื้นที่อีก สรุปยอดผู้เสียชีวิตยืนยันที่ แปดสิบเก้า ราย ยังสูญหายอีก เจ็ด ราย และมีผู้บาดเจ็บ เก้า ราย ถือเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ตลอดช่วงเดือนครึ่งที่ผ่านมาทีมกู้ภัยทำงานกันแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งฝุ่น ทั้งซากปูนซากเศษเหล็ก ต้องใช้ความระมัดระวังและความอดทนอย่างสูง แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะซากปูนและเศษเหล็กทั้งหมดจะถูกเคลื่อนย้ายไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบต่อ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมอาคารถึงถล่มได้ในลักษณะนี้เป็นความผิดพลาดจากโครงสร้าง เกิดจากการต่อเติมหรือปัญหาอื่นที่ต้องมีคำตอบ สิ่งที่ควรเกิดขึ้นหลังจากนี้คือความโปร่งใสในการสอบสวน และการเยียวยาผู้สูญเสียแบบจริงจังไม่ใช่แค่ตัวเงิน แต่รวมถึงความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญต้องใช้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำในอนาคต โดยเฉพาะเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของอาคารในเมือง จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีก อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ